760 พิษแห่งคำสาปแห่งโชคชะตา จักรพรรดิยักษ์แห่งท้องทะเลมองดูเทพเทพสมุทรที่ถังซานร่างไว้ หากเขาเคยสงสัยในหัวใจมาก่อนในเวลานี้เขาก็เป็นคนเคร่งศาสนาอย่างยิ่ง เขามองไปยังถังซานที่ลอยอยู่ในอากาศด้วยความคารวะ ร่างนั้นถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะที่น่าเกรงขามทุกรูปแบบ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยประกายระยิบระยับ และเขาก็อดพึมพำกับตัวเองไม่ได้ มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดก็มีพระเจ้าเป็นของตัวเอง ด้วยการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบของปีกสี่ปีกสุดท้าย วงแหวนผนึกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังถังซานก็เสร็จสิ้นการพรรณนาสุดท้าย ในขณะที่แสดงวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ ดาวกึ่งเทพทั้งหมดสั่นสะท้านราวกับว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาประกาศว่าเขาได้บรรลุสิ่งที่เทพสมุทรของพวกเขาไม่สำเร็จในชีวิตก่อนหน้านี้ อาณาจักรกึ่งเทพทั้งหมดเต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นถังซานรู้สึกได้ถึงอารมณ์เหล่านี้อย่างงอดไม่ได้ ถังซานยกมือขวาขึ้นและตรีศูลสีทองส่องเข้าไปในมือของถังซานตรีศูลทองคำทั้งหมดเปล่งออกมาด้วยความปิติยินดี ราวกับว่าเป็นเด็กที่จู่ๆก็กลับมาหาแม่ของเขาหลังจากหายไปนาน โดยทั่วไปแล้วพวกเขาพึ่งพาอาศัยกันมาก บนถังซานมันจึงยากที่จะจินตนาการว่าตรีศูลนี้เป็นอาวุธขั้นเทพ ด้วยตรีศูลสีทองในมือชุดเทพสมุทรหกปีกทั้งชุดก็กลายเป็นสีฟ้าทองเหมือนกัน และผมสีฟ้าซีดยาวของถังซานก็กระพือปีกอยู่ข้างหลังเขา ถังซานยังคงลูบตรีศูลทองคำและพูดในใจว่า ฉันกลับมาแล้ว จากนั้นเขาก็ยกมันขึ้นเหนือหัวของเขาอีกครั้ง และปล่อยแสงแห่งเทพสมุทรด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเพื่อเปลี่ยนเผ่าสุดท้ายในทะเล ด้วยอันเดดสุดท้ายที่ถูกแปลงเป็นดาวเทพทั้งดวงไม่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอีกต่อไป แต่มีแสงสีทองจางๆออกมาแทน ถ้าเป็นไปได้ฉันหวังว่าคุณจะสามารถรักษาสัตว์ทะเลจากดาวดวงอื่นได้ดี เทพแห่งท้องทะเลเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของตระกูลทะเลทั้งหมด ไม่ใช่ผู้ปกครองจำไว้ เสียงที่อ่อนแอมากจนฟังดูแผ่วเบาในจิตใจของถังซาน เมื่อได้ยินเสียงนี้ถังซานก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเขาอย่างรวดเร็ว เสียงนี้น่าจะมาจากเทพสมุทรที่ไม่สามารถสรุปสถานะของเทพสมุทรได้ถังซานไม่รู้สึกเย่อหยิ่ง แต่กำหมัดด้วยมือทั้งสองโค้งคำนับเล็กน้อยแล้วพูดว่า ขอบคุณสำหรับของขวัญของผู้อาวุโสและทุกคน เพื่อนร่วมชาติของเทพสมุทรถังซานจะทำอย่างแน่นอน รักษาคำพูดของบรรพบุรุษของคุณไว้ในใจและปกป้องมหาสมุทรทั้งหมดจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อเสียงของถังซานจบลงพลังแห่งศรัทธาทั้งหมดก็รวมตัวกันในหัวใจของเทพสมุทรและด้วยพลังแห่งศรัทธาอันมหาศาลเหล่านี้ หัวใจของเทพสมุทรก็สว่างไสวและรังสีของแสงก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ยินดีต้อนรับลอร์ดเทพสมุทรกลับสู่ตำแหน่ง เมื่อได้ยินเสียงของถังซานจักรพรรดิยักษ์แห่งท้องทะเลก็รู้ว่าเขาได้เสร็จสิ้นโครงร่างของเทพสมุทรแล้ว ผู้อาวุโสผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาคนนี้เพียงนั่งเอนหลังและเพลิดเพลินกับความสำเร็จ ขอบคุณที่ใช้เวลามากฝังศพเพื่อนร่วมชาติตระกูลทะเลเหล่านี้ ถังซานเก็บชุดเทพสมุทรออกและกล่าวอย่างนอบน้อมต่อหน้า วิญญาณยักษ์ทะเล เมื่อเห็นท่าทีของถังซานที่ไม่หยิ่งทะนง ไม่หยิ่งทะนง ไม่หยิ่งทะนงจักรพรรดิยักษ์ทะเลก็โล่งใจมากและกล่าวอย่างมีความสุขว่า ฉันมีเจ้านายที่ชัดเจนในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด การฝังเพื่อนร่วมชาติในตระกูลทะเลเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของดาวกึ่งเทพนี้ เท่านั้นเพื่อเป็นแนวทางฉันยังได้รับสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ ท่านหลอดแห่งท้องทะเลอย่าทำลายชายชราคนนี้ ฉันไม่รู้ว่าท่านจะทำอะไรต่อไป เมื่อเห็นการกระทำของจักรพรรดิยักษ์ทะเลถังซานก็อดไม่ได้ที่จะเคารพจักรพรรดิยักษ์ทะเลเล็กน้อย ฉันอยู่ที่นี่มานานกว่า 2,000 ปีแล้ว และฉันก็เคยชินกับชีวิตที่เงียบสงบที่นี่ ฉันไม่รู้ว่าเทพสมุทรหมายถึงอะไร จักรพรรดิยักษ์แห่งท้องทะเลรู้สึกว่าคำพูดของถังซานดูเหมือนจะมีความหมายอื่น ดังนั้นเขาจึงถาม แกนกลางของตรีศูลทองคำในมือของฉัน หัวใจของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลสามารถกักเก็บวิญญาณได้ ฉันหมายความว่าฉันไม่รู้ว่ารุ่นก่อนต้องการเปลี่ยนร่างและฟื้นคืนชีพในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่ ถังซานอธิบาย เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานจิตวิญญาณของจักรพรรดิยักษ์ทะเลก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง และถามอย่างไม่อดทน หลอดแห่งท้องทะเลคุณจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ได้ไหม เขาไม่ได้คิดไปเองแต่กำลังคิดที่จะกลับบ้านตลอดเวลา เขาอยู่คนเดียวมา 2,000 ปีโชคดีที่เขาตายไปแล้วไม่อย่างนั้นจะยากสำหรับเขาที่จะอดทน แน่นอน แต่ในตอนนี้ฉันช่วยเธอฟื้นร่างกายไม่ได้คุณต้องทะลวงอาณาจักรอสูรจักรพรรดิ ฉันต้องออกจากที่นี้แล้วแต่สถานที่นี้มั่นคงมากคุณต้องปกป้องที่แห่งนี้ดีจนข้าทะลวงอาณาจักรอสูรได้ ดวงอาทิตย์เป็นเวลาแห่งการเกิดใหม่ของเจ้า ถังซานตอบจักรพรรดิยักษ์แห่งท้องทะเลด้วยการใช้ตรีศูลทองคำเพื่อเปิดประตูแห่งเวลาและพื้นที่ในกึ่งเทพ ดินแดนและกลับสู่ส่วนลึกของเทือกเขาเคอรี่ ส่งหลอดแห่งท้องทะเลออกไปด้วยความเคารพ ผู้เฒ่าผู้แก่จะเชื่อฟังพระประสงค์ของพระเจ้าแห่งท้องทะเลอย่างแน่นอน และปกป้องสถานที่แห่งนี้ให้ดี จักรพรรดิมนุษย์ยักษ์แห่งท้องทะเลกล่าวด้วยความเคารพ ถังซานเรียกเครื่องแต่งกายเทพสมุทรปีกทั้งหกของเขาสั่นเล็กน้อยและกลับไปที่หุบเขาทองคำ ทันทีที่ถังซานกลับไปที่ต้นไม้ทองคำเขาวิ่งเข้าไปในเหมยกงจือที่มาที่ต้นไม้ทองคำเพื่อตามหาถังซาน เสี่ยวเหมย เมื่อถังซานเห็นเหมยกงจือเขาวับไปหาเธอแล้วกอดเขาอย่างดุเดือดและพูดเบาๆว่าฉันคิดถึงคุณมาก แต่เหมยกงจือไม่พูดอะไรถังซานคิดว่าเธอยังคงโกรธเขาเพราะเรื่องก่อนหน้านี้ แต่เมื่อมองลงมาเหมยกงจือขมวดคิ้วและหน้าซีด ถังซานดูเป็นทุกข์มากและรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณไม่มีมโนธรรมและคุณรู้วิธีที่จะกลับมามีโรคระบาดเหมือนมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดในการตั้งถิ่นฐานใหม่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มันดุร้ายมากมนุษย์ที่เพิ่งถูกโจมตีและได้รับบาดเจ็บได้รับความเดือดร้อน ความตายนับไม่ถ้วนจากโรคระบาดนี้ เหมยกงจือตอบอย่างสั่นสะท้านร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาเศร้าหรือทำงานหนักเกินไป เมื่อฟังคำอธิบายของเหมยกงจือถังซานก็คิดในใจ เป็นไปได้ไหม บทที่ 761 เมื่อคิดถึงเรื่องนี้คิ้วอันบอบบางของถังซานก็ย่นเล็กน้อย ดวงตาของเขาหรี่ลงเขาอดนึกถึงฉากนั้นไม่ได้เมื่อเขาอยู่ในสวนนรก ในเวลานั้นในช่วงเวลาวิกฤตครั้งสุดท้ายจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ต้องทนทุกข์ทรมานจากพายุฟ้าคะนองที่รุนแรงที่สุดสำหรับตัวเขาเอง ซึ่งนำไปสู่การตายครั้งสุดท้ายของเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขายังคงเป็นผู้ริเริ่มการตายของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ แต่ในวินาทีสุดท้ายขององค์การล่มสลายของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ เขาใช้กำลังสุดท้ายของเขาเพื่อสาปแช่งชะตากรรมที่ชั่วร้ายที่สุดให้กับมนุษย์ในระนาบพักทั้งหมดเพื่อยับยั้งการพัฒนาของมนุษย์และหลีกเลี่ยงมนุษย์จากการควบคุมของศาลบรรพบุรุษ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ถังซานก็คิดหาวิธีแก้ไขได้ทันที คำสาปแห่งโชคชะตาฟังดูน่ากลัวแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้ไขได้ คำสาปแห่งโชคชะตาเป็นเพียงการเติมความโชคร้ายบางอย่าง เช่นโรคระบาดภัยพิบัติให้กับความโชคร้ายที่มีอยู่แล้วของมนุษย์ ผ่านภัยพิบัติทางธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นต่างๆ มันสามารถยับยั้งการพัฒนาของมนุษย์และชะลอความเร็วขององค์การสืบพันธุ์ของมนุษย์ และการพัฒนา การแก้ไขคำสาปแห่งโชคชะตานี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เนื่องจากเป็นการใช้มือและเท้าของปราณมนุษย์ จึงเป็นทางที่ดีที่จะแก้มันจากพลังปราณของมนุษย์ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว การแก้ปัญหานี้อาจไม่ง่ายนักในท้ายที่สุดจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เป็นจักรพรรดิปีศาจที่ทรงพลังและเขากล้าเรียกเขาว่าคนแรกเพื่อควบคุมโชคโดยรวมของดาวฟ้าหลันประการที่สองไม่มีใครกล้าที่จะเป็นที่หนึ่ง ไม่แม้แต่ถังซานเขามีเพียงระดับการฝึกฝนของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นในตอนนี้ และเขามีเพียง8หางเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงเชื่อว่าในปัจจุบันนี้หากเราต้องการจะบรรเทาปัญหาเรื่องชะตาชีวิตมนุษย์ที่ปนเปื้อนมากับเคราะห์ร้าย เราสามารถเริ่มต้นได้เฉพาะในพื้นที่เท่านั้น ตามคำอธิบายของนายน้อยเมยอมนุษย์ได้สร้างสถานที่ชุมนุมมนุษย์ขึ้นใหม่ในสถานที่ต่างๆอย่างลับๆและสร้างอาเรเทเลพอร์ตขนาดเล็กขึ้นในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่เป็นความลับ โดยใช้อาเรเทเลพอร์ตขนาดเล็กเพื่อส่งมนุษย์ที่ถูกกดขี่จากแฟรี่ทั้งหมด ทวีปสู่ต้นไม้ทองคำใช้วงเวทเทเลพอร์ตระยะไกลพิเศษขนาดใหญ่ในต้นไม้ทองคำเพื่อเคลื่อนย้ายมนุษย์ที่ถูกเคลื่อนย้ายไปยังเกาะที่สร้างขึ้นใหม่ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด กล่าวคือแม้ว่าการเพาะปลูกในปัจจุบันของถังซานไม่สามารถแก้ปัญหาคำสาปแห่งโชคชะตาของมนุษย์ได้ แต่ก็ไม่มีปัญหาหากเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษย์ในพื้นที่ขนาดเล็กเท่านั้น ตามความคิดของถังซานให้นำหุบเขาสีทองและทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นจุดเริ่มต้น และใช้หินแห่งโชคเป็นแกนหลักในการสร้างรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ขององค์การย้อนกลับโชคของสวรรค์และโลก จากนั้นคุณสามารถใช้วิธีการก่อตัวได้ เพื่อเพิ่มผลของหินแห่งโชคให้สูงสุด มันสามารถป้องกันดาวพลันชั่วคราวจากคำสาปแห่งโชคชะตาของมนุษย์ แต่การจัดรูปแบบนั้นต้องใช้หินแห่งโชคนวลมากและวัสดุจำนวนมาก และวัสดุก็แก้ได้ง่ายมากอย่างไรก็ตามเมืองเคอรี่ได้รับการสนับสนุนจากหอการค้าหลิงซี หอการค้าที่ร่ำรวยที่สุดในทวีปนางฟ้า สำหรับหินแห่งโชคถังซานอดนึกถึงสถานที่นั้นไม่ได้ และมีเพียงสถานที่นั้นเท่านั้นที่สามารถรวบรวมหินแห่งโชคขนาดนั้นได้ ดูเหมือนว่าฉันต้องกลับไปที่ราชสำนักอีกครั้ง ถังซานคิดโดยไม่ลังเล เมื่อมองไปที่ความเงียบของถังซานเหมยกงจือก็หลุดจากอ้อมแขนของถังซานดวงตาสองข้างที่เหนื่อยล้าเล็กน้อยจ้องมองไปที่ถังซาน ซานน้อยคุณมีความคิดใดๆหรือไม่ฉันควรทำอย่างไร ฉันมีความคิดทั่วไปอยู่ในใจจากการฝึกฝนในปัจจุบันของฉันฉันเกรงว่าจะไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ของมนุษย์จากรากเหง้าได้ แต่ไม่ต้องกังวลฉันยังคิดหาวิธีแก้ไขชั่วคราวปัญหานี้ทางออกของปัญหา ก่อนที่ถังซานจะพูดจบมองไปที่เหมยกงจือที่กระตือรือร้น เขารีบเปิดปากเพื่อปลอบโยนเขา เมื่อเหมยกงจือได้ยินว่าถังซานมีทางแก้ ขมวดคิ้วก็คลายลงในที่สุดเธอสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วถามว่า มีทางออกที่ดีคุณจะทำอย่างไร เมื่อเห็นปฏิกิริยาของเหมยกงจือ ถังซานก็เข้าใจในใจว่าราชาปีศาจแมมมอธสีทองและราชาปีศาจแยกนภาโจมตีสถานที่รวมพลในเมืองเคอรี่และการตั้งถิ่นฐานของเกาะมนุษย์ในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งก่อให้เกิดอิทธิพลและแรงกดดันอย่างมาก เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ถังซานโกหกอีกต่อไป แต่บอกเหมยกงจืออย่างละเอียดถึงความคิดของเขาที่จะกลับไปที่ราชสำนักเพื่อขโมยหินแห่งโชคลาภและตั้งค่ารูปแบบที่ยอดเยี่ยมสำหรับการย้อนกลับโชคของสวรรค์และโลกและขอให้เธอจัดหอการค้าลิงซี่ในทวีปนางฟ้ามีการรวบรวมวัสดุจำนวนมากและจัดเรียงสำหรับการพลิกกลับขององค์การขนส่งทางสวรรค์ ดินและทางอากาศ เหมยกงจือก็เห็นด้วยทีละคนแต่ฉันได้ยินมาว่าถังซานต้องการกลับไปอีกครั้ง บทที่ 762 ถังซานรู้ว่าเหมยกงจือเป็นห่วงเขา เขาสัมผัสผอมยาวสีน้ำเงินเงินของนางด้วยความรัก และพูดอย่างไม่เต็มใจว่า เมื่อข้าพเจ้าไปที่ราชสำนักเพื่อรายงานงานของข้าพเจ้า ฉันสัญญากับท่านแล้วรอข้าด้วย ถ้าท่านทำสำเร็จเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติและคุณประสบความสำเร็จในการซักถามและซักถามในศาลบรรพบุรุษฉันจะไปกับคุณอย่างดี อย่างไรก็ตามเนื่องจากบ้านของบรรพบุรุษของคุณกลับมาถึงตอนนี้ คุณจึงยุ่งอยู่กับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ และพวกคุณทุกคนก็ซีดเผือดและฉันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการสู้รบของจักรพรรดิทั้งสอง และเพิ่งฟื้นได้ไม่นานชะตากรรมชี้นำฉันและออกจากหุบเขาทองคำเพื่อไปยังส่วนลึกของเทือกเขาเคอรี่เพื่อสร้างโครงร่างของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ฉันยุ่งตลอดเวลามากับเธอไม่ได้เลยเราเคยทะเลาะกันมาก่อนเพราะการล่มสลายขององค์การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ถังซานโอบกอดเหมยกงจื่อในอ้อมแขนของเขาอีกครั้ง โดยบรรยายถึงเหตุการณ์และประสบการณ์ล่าสุด หลังจากแยกแยะออกน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยหนี้สิน ซึ่งทำให้เหมยกงจื่อรู้สึกไม่สบายใจอยู่พักหนึ่ง เหตุการณ์นั้นทำให้ฉันหุนหันพลันแล่นจริงๆในฐานะเจ้าเมืองเคอรี่ตามแผนขององค์กรถ่ายถอนฉันควรจะสร้างที่พักพิงสำหรับเพื่อนมนุษย์ของฉัน การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นอกเมืองเคอรี่ทำให้เราเสียเวลาแรงกายและแรงใจนับไม่ถ้วนแอและมันก็พังทลายลงทันทีฉันหายใจไม่ออกจริงๆและฉันโกรธมากที่พูดคำที่ทำร้ายจิตใจคุณ ในตาโตของเหมยกงจื่อซึ่งเดิมเต็มไปด้วยเลือดสีแดงเริ่มมีน้ำตาเหมือนไข่มุกตกลงมา และคำพูดของเขาก็ถูกสำลักมากขึ้นไปอีก ถังซานตบหลังเธอเบาๆแต่ก็ไม่ได้หยุดเหมยกงจื่อจากการร้องไห้ เขาเข้าใจดีว่าทุกวันนี้การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ถูกทำลายและมนุษย์ที่ตายและบาดเจ็บนับไม่ถ้วนได้กดลงบนหัวใจของเธอเหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ มันจะดีกว่าถ้าเธอปล่อยอารมณ์ของเธอและอยู่ต่อหน้าถังซาน ไม่ว่าจะเจ็บปวดหรือหนีมันไม่สมเหตุสมผลอย่ามองย้อนกลับไปสิ่งที่เราต้องทำคือปกป้องเผ่าที่รอดตาย ช่วยให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต และมีความสามารถอย่างแท้จริง ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและวิญญาณ การทำงานที่ดีของเจ้าเมืองนี้เป็นสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อมนุษย์ที่กำลังจะตาย หลังจากที่เหมยกงจือหยุดร้องไห้และปรับอารมณ์ของเขาถังซานกล่าวอย่างหนักแน่น เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานเหมยกงจือซึ่งยังคงคร่ำครวญในตอนแรกก็เต็มไปด้วยการจ้องมองอย่างหนักแน่นอีกครั้ง ใช่คนตายไปแล้วคนที่ยังมีชีวิตอยู่มีความสำคัญมากกว่า และเฉพาะผู้ที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นที่เป็นรากฐานแห่งอนาคตที่ต่อต้านราชสำนัก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เหมยกงจือก็ไม่หยุดถังซานจากการกลับไปที่ราชสำนักของเขาอีกต่อไป แต่กล่าวว่า กลับมาอย่างปลอดภัยเถิดเจ้าไม่ได้ทำตามสัญญาก่อนหน้านี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ถังซานก็เข้าใจความหมายของเหมยกงจือแล้ว ใช่ เขาตอบเบาๆและในขณะเดียวกันก็จูบหน้าผากอย่างแผ่วเบา คุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอและฟื้นพลัง อย่าลืมเตรียมหอการค้าหลิงซีเพื่อรวบรวมวัสดุสำหรับอาเรพลิกกลับสวรรค์และปฐพี ก่อนที่ฉันจะออกเดินทางฉันต้องไปหานายกเทศมนตรี เหมยกงจือพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ พื้นที่พลิกกลับนายน้อยเมยอ teleport ออกจากอ้อมแขนของถังซาน รู้สึกถึงออร่าที่เป็นเอกลักษณ์และความอบอุ่นที่หลงเหลืออยู่ในอ้อมแขนของเขา จริงๆแล้วเขาลังเลใจมากและต้องการอยู่กับเธอมากขึ้น แต่ตราบใดที่เขาล่าช้าไปอีกหนึ่งวินาที ชีวิตมนุษย์นับไม่ถ้วนจะต้องตายในทวีปนางฟ้า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ถังซานก็พบหงยี่ พาฉันไปที่อาจารย์ฉันมีบางอย่างจะโทรหาเขา ทันทีที่หงยี่ได้ยินว่าถังซานกำลังมองหานายกเทศมนตรีเขาก็พาเขาไปที่เขตรักษาพันธุ์มนุษย์ในต้นไม้ทองคำ ไม่นานหลังจากนั้นถังซานก็เห็นนายกเทศมนตรีและผู้คนขององค์กรยุ่งอยู่ในที่พักพิง โดยเฉพาะนายกเทศมนตรีจางซึ่งมีผมยุ่งและมีรอยคล้ำสองดวงบนดวงตา ใบหน้าของเขาซีดเผือดมากลมหายใจของเขาค่อนข้างไม่แน่นอน และเขาไม่ได้พักผ่อนเป็นเวลานาน จางฮาวซวนมองไปที่ถังซานที่กำลังใกล้เข้ามา ดวงตาของเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยและสว่างขึ้นเล็กน้อย ถังซานสบายดีไหมคุณบาดเจ็บหรือเปล่า เมื่อเห็นว่านายกเทศมนตรีจางเห็นเขาในตอนแรก เขาก็ห่วงตัวเองเห็นได้ชัดว่าเขารู้เรื่องการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิทั้งสองแล้ว อาจารย์ผมสบายดีไม่เพียงแต่ผมสบายดีแต่ผมได้วาดตำแหน่งเทพแห่งท้องทะเลแล้ว จากนี้ไปชีวิตของผมก็ขึ้นอยู่กับผม ขณะที่เขาพูดตรีศูลทองคำก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของถังซาน และริ้วแสงของเทพสมุทรสีน้ำเงินทองก็ห่อหุ้มมนุษย์ไว้ในที่พักพิง ภายใต้การทำให้บริสุทธิ์และการรักษาของแสงเทพสมุทรร่องรอยของควันดำก็ลอยขึ้นมาจากศีรษะของมนุษย์ทุกคนที่ถูกสาปโดยชะตาของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เป็นความโชคร้ายที่บุกรุกชะตากรรมของมนุษยชาติ มนุษย์ในหุบเขาทองคำเคยถูกโชคร้ายกัดเซาะมาก่อน และแม้แต่หุบเขาทองคำที่มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถรักษาและซ่อมแซมมนุษย์ที่ได้รับบาดเจ็บได้ในเวลาอันสั้น ฉันสบายดี ฉันก็สบายดีเหมือนกัน เสียงแบบนี้ติดอยู่ในกำบังของหุบเขาทอง